Oh my god สปริสปริสกอสปริสปริสกรอนนะทุกคน <laughs> ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องฟูจิสกิ Channel นั่นเอง เย้ ในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป reaction นะคะ เป็นคลิปแนวที่ผมไม่ค่อยชอบนะ แต่ว่า อันนี้ผมไปขออนุญาตมาแล้ว แปะไว้อะแปะแปะขึ้นไป ก็คือบอกว่าจะบอกว่า ของแบบ เอ้ย ผมต้องเล่ามาก่อนว่า เป็นคลิปเพลง Original Song ของคุณ NAOKI_REI นะครับ หรือว่าคุณหนาวไก่นั่นเอง <laughs> นั่นแหละทุกคน ชื่อเพลงว่า Your Miracle นะ ซึ่งผมจดใจจดใจจ่อรอเพลงนี้มานานมาก พูดเลยว่านานมาก นั่นแหละทุกคน ดังนั้นก็ เดี๋ยวผมจะมารอ reaction แล้วก็มาดูพร้อมๆกับทุกคนเลย แอนิเมชันแล้วก็เพลงทุกอย่างทำมาจากคุณ NAOKI_REI ทั้งหมดเลยนะครับ ยังไงก็ ไปดูกันเลยฮะ เอ้ย แต่ว่าผมอาจจะให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคฮะ งั้นเราก็ มาเริ่มดูกันเลยไหม โอเคมาทุกคน งั้นเราจะมาเริ่มกันเลยครับ ไป อุ้ยทุกคนผมตื่นเต้น โอเค ไปเริ่มกันเลย ทุกคนตื่นเต้นมาก ไป Oh my god อาร์ตทั้งหมดคุณเลวาดเองไงนะครับ
บนทางเดินที่แสนจะมืดมนมีฉันแค่เพียงลำพัง พยายามไปสักเท่าไรแต่สุดท้ายก็เป็นดังเดิม จากแสงที่มันคงทอประกายจะเอื้อมคว้าเอาไว้ So far away I can't reach to the light ช่วงเวลาที่ฉันเดียวดายความใฝ่ฝันมากมายค่อยจางหายภาพที่วาดระบายส่งผ่านมันให้ไปจะมีใครพบเจอใช่ไหม แม้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง แต่ความทุกข์ใจสักวันคงคลายบรรเทามีแรงพลังให้ก้าวเดินต่อไปสู่จุดหมายที่ฉันรอคอยดาวพราวประกายมากมายบนฟ้าหน้าผากว้างไกล แต่ฉันยังคงเห็นแสงที่นำทางชัดเจนเรื่อยไปต่อให้จะยากสักเท่าไรจะท้อสักเท่าไรช่วยดึงตัวเองขึ้นให้ไว
เวอร์มากเวอร์มากทุกคน
จากปาฏิหาริย์ที่มีเพียงแต่เธอ
ขนลุกอ่ะทุกคน <laughs> ขนลุกมาก โอเค ขนลุกขนลุกขนลุก vocal นาโอกิเล่ เมโลดี้โซจูนาโอกิ แล้วก็ นูชิเนะ PVI ก็คือคุณหนาวไก่หมดเลยนะทุกคน พี่เลนี่สุดยอดมาก
ประกายมากมายบนฟ้าหน้าผากว้างไกล แต่ฉันยังคงเห็นแสงที่นำทางชัดเจนเรื่อยไป In the sky ฉันขอตัวเธอเอาไว้ให้นะ อยากขอบคุณนะที่มีเธอ
ขนลุกอะ โอเค อุ้ยเดี๋ยวเราค่อยแบบย้อนกลับไปฟังนะทุกคน ตอนนี้เราฟังเพลงอะ พยายามได้ดีมากๆเลยนะคะ รู้ไหม รักตัวเองเยอะๆเข้าไว้นะ <laughs> แล้วเรามาพากอะไรให้เขา สิ่งที่เธอทำมาตลอดมันเป็นปาฏิหาริย์ของเธอนะ คือทุกคนจะบอกว่ามันเลิศมาก คือแบบมัน เฮ้ย แกคือแบบ อาร์ตสีสวยเพลงเข้ากันมากทุกคน คืออยากจะบอกว่าทุกคนต้องไปตำกันแล้วเพลงนี้ มา เท่าที่พอแบบว่าดูเนื้อเรื่องนะทุกคน จะเป็น feel ว่า แบบ เป็นคนที่เหมือนจะ ไม่มั่นใจในตัวเองหรือว่ายังไงนะลืม
จะมืดมน
ก็คือแบบว่าประมาณแบบไม่มั่นใจในตัวเองหรือว่าแบบ
เปลี่ยนไปสักเท่าไรแต่สุดท้ายก็เป็นเหมือนเดิม
รู้สึกว่า ตัวเองไม่ดีไม่มีค่าหรือว่าแบบ
จะเอื้อม
เออไม่เออไม่ได้แบบว่า ไม่ได้เป็นเหมือนดังฝันอะไรเงี้ยทุกครั้งที่ทำมามันแบบมันสูญเปล่าแต่ว่า ก็จะ feel แบบ เออฉันก็คิดว่าแบบ
ความทุกข์ใจสักวันคงคลายบรรเทามีแรงพลังให้ก้าวเดินต่อไปสู่จุดหมายที่ฉันรอคอย
เออก็คือสักวันหนึ่งอะ ยังไงเราก็ต้องประสบความสำเร็จยังไงเราถ้าเราพยายามต่อไปอะถ้าเราแบบว่า ถ้าเราแบบ ก้าวผ่านมันไปได้อะเราก็ สามารถทำมันได้เออ
ดาราพราวประกายมากมายบนฟ้าหน้าผากว้างไกล แต่ฉันยังคงเห็นแสงที่นำทางชัดเจนเรื่อยไป ต่อให้จะยากสักเท่าไรจะท้อสักเท่าไรช่วยดึงตัวเองขึ้นให้ไหว
เนี่ยประมาณเนี้ยแต่ว่าจะท้อเท่าไหร่จะท้อเท่าไหร่อะไรนะ
เท่าไรช่วยดึง
เนี่ยจะดึงตัวเองขึ้นให้ไหวก็คือประมาณว่าเฮ้ยถึงแม้ว่าเราอ่ะ จะท้อแค่ไหนเว้ยแต่ถ้าเราแบบพยายาม ให้ได้ เราดึงตัวเองเข้ามาได้เว้ย เราก็ทำได้ทุกคนทำได้กันหมด ขอแค่ทุกคนพยายาม เป็นเพลงที่เนื้อหาดีมาก Oh my god กินใจเกินอ่ะ กินใจเกินอ่ะ Oh my god ทุกคน
ตัวเองขึ้นให้ไหว เป็นปาฏิหาริย์ที่มีเพียงแต่เธอ
Oh my god
หาจะมีไว้ In the sky เป็นปาฏิหาริย์ที่มีเพียงแต่เธอ
พูดเลยว่าพี่เลเป็นคนที่ high note คือไม่รู้ส่วนตัวผมอะคือผมเป็นคนชอบ high note พี่เลมาก แบบอาจจะไม่ได้ high note อะไรขนาดนั้น แต่ว่าเป็นคีย์สูงขึ้นแล้วแบบ คือผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะ ผมก็ไม่ได้ถนัดด้านนี้ขนาดนั้นแต่ว่าผมชอบมาก คือเป็นอะไรที่แบบ คือมันเลิศอะ เออ คือมันเลิศอะ เนี่ย Music PJ INLAND เหรอ <laughs> อ่ะก็มาเข้า mix อะไรเงี้ยก็ แต่เข้ามากพูดเลย ดีอ่ะทุกคนพูดเลยว่าดีมาก ดีมากดีมากพูดเลยว่าดีมาก ทุกคนอย่าลืมไปตำกันพูดเลยว่าเพลงนี้ เนื้อหากินใจไม่พอ เพราะเพลงเพราะภาพดีทุกอย่างดีหมด อวยไหม ไม่อวย ผมไม่อวย <laughs> หรือเปล่า แต่ก็นั่นแหละอย่างที่บอกว่า ภาพดีจริงทุกคนไปตามกันได้ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ข้างล่าง description นะครับ เออคำนี้ว่าแหละ แล้วก็ช่องคุณNAOKI_REIนะครับ นี่เลย ไปตำกันเลยทุกคนผมพูดเลยว่า ของเขาดีจริง ของเขาดีจริง คือผมอาจจะไม่ได้อะฟังทุกเพลงขนาดนั้น คือผมฟังทุกเพลงแต่ว่า อันนี้มาไอดีงาน <laughs> นั่นแหละทุกคนก็คือบอกว่าหลายเพลงที่เข้าไปฟังก็คือ นะ เพราะจริงสุดจริงทุกคนแนะนำให้ไปฟัง เพลงชัดๆๆนี่ก็แนะนำพูดเลยเพราะมาก อันนี้คือเลิศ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 อ่ะเลิศให้หมด <laughs> โอเคก็ขายเกินเนาะให้ทุกคนช่องNAOKI_REIนะคะ อย่าลืมไปตามกันได้นะ หรือว่า @naoki_rei นะครับซึ่งชื่อเพลงก็ Your Miracle เลย โอเคครับทุกคนยังไงก็ในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ดาวพราวประกายมากมายบนฟ้าหน้าผากว้างไกลแต่ฉันยังคงเห็น
ดีจริง ยังไม่ได้เปิดคลิปปิดคลิปเลยยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ก็แชร์กด subscribe ด้วยนะ เป็นคลิป reaction แรก แล้วก็อาจจะเป็นคลิป reaction สุดท้าย เพราะผมจะไม่ได้ทำคลิป reaction นะ แต่อันนี้ของเขาดีจริงทุกคน ไปตามกันได้เลย ยังไงก็สวัสดีครับ บ๊ายบายฮะ เย้
มีแรงพลังให้ก้าวเดินต่อไป สู่จุดหมายที่ฉันรอคอยดาวพราวประกายมากมายบนฟ้าหน้าผากว้างไกล แต่ฉันยังคงเห็นแสงที่นำทางชัดเจนเรื่อยไป